บ่แม่น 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 สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เช็คข้าวโพดจะเสร็จแล้วครับ เหลือใส่คอก กับรอเช็คมอเตอร์ครับ <laughs> รถดำเราจอด น่าจะจอดหลายวันนะครับ เพราะอะไรครับ เก็บเงินบ่ได้ครับ ไม่มีทุนวิ่งต่อครับ ต้องจอดแล้วก็ไปไล่เก็บเงินครับ ไล่เก็บเงิน นี่แมคโครจอดหมดครับ พรุ่งนี้ก็ต้องจอดอีกครับ เพราะว่าทุนเราหมด ถ้าเราเก็บไว้หรือว่าสะสมไปเรื่อยๆ มันจะเป็นดินพอกหางหมูครับ หนี้สิน หนี้เก่า หนี้เก่าค่าวิ่งดิน แล้วก็ทุนที่เราควักออก ควักออกวันละหมื่นกว่า หมื่นกว่า ไม่เหลือครับ สู้จอด จอดไล่เคลียร์เงิน เคลียร์เงินรถดำ เคลียร์เงินกับนายหน้า เคลียร์เงินกับเจ้าของที่ บางทีก็อย่างที่บอกครับ มีเงินแต่ไม่จ่าย เอาเงินตัวเองไปลงทุนอย่างอื่นกว่า แต่ค่าถมที่ไม่จ่าย ก็มีครับ มีเยอะ เนี่ย จอดกันหมดครับ ส่วนข้าวโพดก็จะเสร็จแล้วครับ ใครมีงานนะครับ ทักมา FC ใส่เนาะ ว่าอยู่อุบลเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปลี่ยนโรลเลอร์ใหม่ครับ ใครอยากได้โรลเลอร์นะครับ ได้ 200 ไร่ครับ ซื้อมา 1,200 ลูกละ 1,200 ก็จะเปลี่ยนใหม่ครับ กลัวมันแตกครับ เพราะว่ามันเป็นโรลเลอร์ราคาถูก เราได้โรลเลอร์แบบทดสอบมาครับ ก็เลยต้องเปลี่ยน แล้วก็จะทำรีวิวให้เขา บอกตรงๆ นี่แหละครับ นี่ก็จะเป็นของ CH ก็ที่เปลี่ยนก่อนลงข้าวโพด ก่อนลงเกี่ยวข้าวโพด ปลายฤดูกาลนะครับ ก็เกี่ยวได้ประมาณ 200 ไร่ครับ ประมาณ 200 ไร่เนี่ย มีทั้งหมด 22 ลูกครับ ขายลูกละ 700 ครับ ใครจะเอาก็ทักมานะครับ นี่ไม่มีแตกสักลูกนะครับ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนออกครับ เดี๋ยวจะเป็นโรลเลอร์ทดสอบครับ เราก็จะทำรีวิวให้เขาครับ เหมือนว่าทดสอบนั่นแหละครับ ก็จะเปลี่ยนออกพรุ่งนี้ครับ ใครสนใจก็ทักมานะครับ ซื้อมา 1,200 ครับ ก็ไปเช็คดูครับ ของ CH ถ้าเกี่ยวข้าวคิดว่าไม่มีปัญหาครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ยังไม่มีอะไร ยังไม่แตกสักลูก นี่ก็มาเล่าปัญหาให้ฟังครับ <laughs> เดือนก่อนก็หมดเฟืองท้ายไป 20,000 เดือนนี้หมดยางไปสองเส้น ก็หมดไป 10,000 แต่เหลืออีกข้างหนึ่งครับ ข้างนี้ก็ยังได้อยู่ แต่ข้างนู้นก็ เดือนนี้เงินออกแล้วครับ เงินออกก็คือว่ายังไม่ออกครับ ก็คำนวณได้ 30,000 นิดๆครับ ได้แค่นั้น 30,000 กว่าบาท ก็ทั้งบ้านก็มีงวดคันนี้คันเดียว นี่งวด62 6240งวดคันนี้แมคโครไม่มีงวด เทรลเลอร์ไม่มีรถดำไม่มี มีแค่งวดรถเกี่ยว งวดรถเกี่ยวก็หาเงินส่งงวดเพชรเจริญแล้วก็ รถดำไม่มี แมคโครไม่มี มีคันนี้ รถดำเล็ก ไม่มี <laughs> ไม่มีครับ ใครจะบอกว่าได้เยอะก็พิจารณานะครับมันแล้วแต่เขตแล้วแต่พื้นที่ครับบางพื้นที่เขาก็รายได้ดีแต่สำหรับพื้นที่ผมบอกตามตรงว่า หนักครับปีนี้ก็หนัก บ่อดินมันไกลขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ คนก็หวงดิน คนหวงดิน วิ่งไกลกว่าเดิมราคาเท่าเดิมหรือถูกกว่าเดิมถ้างานปากบ่อก็โดนตัด ใครไปเปิดก่อนเปิดแพงคนนั้นเสียเปรียบ ก็นั่นแหละครับ ใครไปเปิดก่อนคนนั้นเสียเปรียบแล้วก็เหลี่ยมของคนหรือว่าเหลี่ยมของนายหน้า ก็จะไปบอกว่าแม่ทีมนั้นเขามาให้แค่150ไอ้มาลังอย่างไหนอ่ะผมให้140แต่ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนั่นแหละคือเหลี่ยมของแต่ละคน บางคนก็ตัด ถูก บางคนก็ตัดเป็นให้เคบางคนก็บอกว่าอ่ะผมแถมเนี่ย มันก็เลยจะไม่เหลืออะไรครับมันจะแทบจะไม่เหลืออะไร แทบจะไม่เหลืออะไรเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ทีมงาน
เมื่อกี้เราบริษัทลงกันยังก็ล้างหม้อคัดหม้อเรียมมองนะ กดไล่ได้เลยป่ะ ผู้ใดว่าแล้วไล่คนแค่นี้ในน้ำไม่ค่อยชัด เราไล่อยู่นี่
ใช่เดี๋ยวเรา เจอตัวหนึ่งที่
รถตู้ก็จอดนานสตาร์ทบ่ติดจอดเดือนกว่าแล้ว ติดปะเนาะ จอดเดือนกว่าแล้ว ไม่ติด ได้พ่วงแบตเลยครับ
บนลืมเขานะ บอกแล้วว่ารถน้ำมันที่ขึ้นลายแค่ว่าใส่1,100อะไร
สตาร์ทไม่ติดครับในพ่วงแบตครับ จอดโดนหลายมันบ่ได้แล่น แบตตั้งแต่มาพร้อมกับรถ ใช่เหรอ ใส่ไม่เป็นนะครับ ดูแบต หลานสาวป๋าเราสิเอาแบบนี้เด้ สี่ประตูพ่อบ่สนใจ หนูไม่เอา หนูจะเอารถตู้ จะเอารถตู้เหมือนปู่เพิ่นว่า จอดครับ ใครมีงานก็บ่ไปหรอกครับ <laughs> จอดไว้นี่แหละครับ
เอาไหมค่ะ จะขึ้นค่ะ
เชิญครับ นิมนต์ครับ จะไปไหนครับเนี่ย ไปตอดเหรอครับ
บ่ได้ใส่ซองเลยก็สิไปเนาะ
ไปตอดครับ
แต่บ่ไป ทีมงานบ่ไป เฮาก็ไปแทน โต๊ะมันสิว่าง มันสิบ่ม่วนกัน
ทีมงานรถดำแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวพบพ้อกันนะครับเนาะ เปิดแอร์ให้เย็นๆ ครับ เดี๋ยวผู้โดยสารเมา รถ 3 ปีกว่าครับ ได้ครึ่งทางครับ ได้กำลังได้ 50,000 โล จอดจนยางบวมไปแล้ว มันคือบ่มาคืน มันฝุ่น นิมนต์แม่
มาขึ้นเลย
มันฝุ่น
มันจังบ่ฝุ่น
มันจะยกสายไฟบ่
เออ
ถอดเกิบไว้นี่เด้อ ถอดเกิบไว้นี่ สะดุ้ง
บ่จอน
อ่ะ ถอดเกิบ
ห้ามหักนะ ห้ามหักนะ
ถอดเกิบ อย่าใส่ถุงสูง
บ่กินหัวมึง ว่าหอมกินจีหอมอยู่ คือบ่จอดบ่ได้เลยสิ
ผ่านมันบ่ จังสิผ่านมันบ่
ผ่านสิ
โอเค พอกันครับ
ผ่านอยู่สิ